ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มามื้อนี้มีเมนู ลาบหมูจ้ะแม่ลาบหมูเนาะกำลังฟักหมู ก้อยบักนาวจ้ะลาบส้มบ้านเฮานี่ล่ะใส่บักพริกใส่ข้าวขั่วหอมๆเนาะจ้ะสับละเอียดบ่ละเอียดแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะมักเป็นตอนก็ซอยเป็นตอนก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีการปรุงกันเนาะค่ะ มาจ้ะใส่เกลือเนาะใส่เกลือลงไป
ใส่ข้าวสิ
ใส่เกลือกับบักนาวจ้ะ
อ่ะ
พอละพอละมันสิส้มพริกเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแต่ชอบจ้ะข้าวขั่วข้าวขั่วใหม่ๆ
ใส่ได้แล้วก็เนี่ย
หอมพอแล้วพอแล้วก็สิมีแต่ผักซั้นล่ะเว้ยมาจ้ะใส่ชูรสลงไปค่อยขาวค่อยขากเด้อยายใส่น้ำปลาลงไป
อืมแซ่บแล้ว
เรียบร้อยจ้ะ เห็นบ่ แล้วก็สิไปเก็บอันนั้นมากินกับ ใบบักตูม ไปแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า